วันนี้จะมารีวิวการผัดหมี่โคราช
ถุงยังไม่มา คนไปก่อน ว่า
หัวหอมมาแล้ว
ไหมทำไหมอ้าวใส่ลงไป
มา มิลิก ใส่หอมนะคะ หอม หอมตำกระเทียม
หมดจะต้องพัดมีอยู่ พัดมีอยู่ อ่าพัดมี
ว่า
นี่นะครับเขาพัดไปแล้วถาดหนึ่งแต่ว่าเขายกเกินทั้งถาด
สองช้อนโต๊ะ
พริกผัดหมี่
อย่าเต็มมากเดี๋ยวเผ็ดเกินไป อ๋อ
หมี่โคราชต้องใส่พริกเข้าไป
หมูหมูหมูก่อน
เจ๊เพิ่มไฟได้อีกป่ะเจ๊
ได้ได้แต่เอาตรงนี้ก่อน
เอาแค่นี้แหละให้หมูมันค่อยๆสุก งั้น
เร่งมากมันนั่น มันไม่กลมกล่อม
ใส่คั่วพิเศษ
เอาน้ำตาลสองช้อน
ค่อยๆผัด ให้มันหอมใช่ไหมคะ
นะ
ค่อยๆผัดให้หมูมันหอมใช่ไหมถ้าไฟแรงเกินมันก็ไม่ทันหอม
ใช่
อ่า
ใช่มันกระด้างไปมันจะไม่ทันสุกมัน
นี่น้ำตาลทรายแดงนะคะ
ตามใจนะคะไม่ใช่ชูรสนะคะ
กระด้าง
<laughs>
น้ำปลา
อันนี้ครัวอะไรเนี่ยครัวยายนึก
อ่านี่มาชมครัวยายนึกนะคะ ผัดหมี่โคราชสูตรดั้งเดิมเลยค่ะซีอิ๊วดำ
เร่งไฟได้เลย น้ำอยู่ไหน
น้ำอยู่นี่ค่ะ
อ่า
เจ๊ เจ๊อย่าเพิ่งลุกเดี๋ยวเจ๊ลุก
อืม
เดี๋ยวให้มันเดือดกันก่อน ให้กลิ่นโชยไปสามบ้านก่อน
อืมตอนนี้มันโชยแค่ครึ่งบ้าน
ไปแล้วเริ่ม ได้กินแล้วค่ะ
อ่ากลิ่นหอมออกมาแล้วนะคะ
น้ำอยู่นี่ใส่เลยป่ะ ใส่ไปเลย
อ่า เติมน้ำเปล่าลงไป
แค่ไหนคะ
หมดนั่นแหละ
อืมนี่กระทะใหญ่นิดนึงนะคะ
อ่ากระทะใหญ่หน่อย อ่าใส่ซอสไปยัง
อ้าวตรงนี้ พอแล้ว
นี่ต้องอร่อยต้องมีเสียงจาม
ใส่เครื่องปรุง
แล้วประมาณ
ยัง
เออยังไม่ได้ใส่
อันนี้ยังไม่ใส่เลยอ่ะ
อ่าซอสยังไม่ได้ใส่
ซอสฝาเขียว
แล้วก็ใต้นั้นอร่อยเปล่าอ่ะเราไม่ได้กิน
อร่อยไหม
แล้วช้อนชิมเราไปไหน เดี๋ยวให้เดือดก่อน
ก็รอให้เดือดนะคะ
เค็มไหม เค็มไหม ใส่น้ำตาลหน่อย
ไม่หวานเราปรุงรสเพิ่ม
ไม่หวานหรอก
อ้าวกำลังดีแล้ว ช้อนชิมมันจะอยู่ใน
นี่
ให้มันเดือดก่อนถึงจะชิม หมูอยู่ตรงนี้แหมไปเอาไกลเลย
ไม่อันนั้นมันมันสามชั้นไม่ใช่น้ำมัน
น้ำมัน <laughs> สามชั้น
แล้วมีอยู่ไหน
นี่ค่ะแจ๊ดแก่แล้ว
พอไหมน่ะน้ำเยอะอ๋ออ๋อ
มีอีกค่ะ มีอีก
เดี๋ยวรอรอก่อน
รอให้กินก่อน
เฮ้ย กินแล้วเหรอ
ต้องเค็มเค็มไหมสองกระทะต่างกันยังไง
เค็มไหมล่ะอันนั้นน่ะ
อันนี้อันนี้รสจัด
อันนี้อันอันนี้ อันนี้เสร็จก่อนนะคะ ก็จะแบบนี้เลยนะคะ ลองชิมให้ดู ลองชิมให้ดู
อันนี้จืด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันตู้ย่างใส่อีกแล้วเหรอ
รสจัดเหรอพี่ขวัญ
อืม
อันนี้น้ำเยอะกว่าไงคะ
เยอะกว่าคราวที่แล้ว
อืม
อันนี้แซ่บเลยค่ะ
ก็ปรุงรสนิดนึง
นาโน่เป็นไงคะ
กูนี่ก็มือหนักเหมือนกัน
ไม่ละเขาเรียกว่ารสชาติเข้มข้น ดูจาก
รักเลย
อืมห
เข้มข้นเข้มข้น
ืม
อร่อย
จะบอกไม่อร่อยสิไม่ได้กินเลย
ไม่กินเลยใช่ไหม
นี่เปิดไฟแรงนะ เนี่ย ปุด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 เลย ขาดอะไรเนี่ย
รสนี้ อ่อนกว่าอันนั้น
อืม
เอาอ่อนกว่านิดนึงโอเค
อ่อนกว่า
เอาละงั้น
เออ อ่อนกว่า แต่ย่าทองอ่ะเขาชอบใส่นี่ด้วยแต่เราไม่ต้องใส่
ทำไมเราถึงต้องใช้กระทะใหญ่เพราะว่า
น้ำมันหอยไม่ชอบใส่
อืมใส่แล้วมัน
ญาติเราเยอะนะคะ คนกินเยอะก็เลยต้องใช้กระทะใหญ่
เอาใส่ ฝาเขียวอีกนิด
อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำมันหอยใช่ไหมคะ
ไม่ใส่ไม่ใส่
ไม่ใส่ ใส่แล้วมันเยิ้มไม่ชอบ เราเอาของเราโบราณ
อืม
มันมีน้ำปลาใช่ไหม
อืม
มะนาวไม่ต้องบีบ
อ้าวชิมไหมทีนี้ตุ๊ก
ในเมืองเขาใส่มะขามเปียกไหม
แล้วนั่นนักตะหลิวกลายเป็นช้อนไปแล้ว
ทำเหมือนกับผัดไทย
<laughs> นั่นนักอ่ะ
แต่มะขามเปียกมันจะอร่อยอีกอย่าง
อืมย่าหวานแล้วนะ
เออ
แต่ต้อง
มันจะออกเปรี้ยว
เค็ม
เอาหวานแต่ไม่ต้อง
เขาจะ
พอแล้ว
เค็มเค็มมาก
เคี่ยวน้ำน้ำตาลกับมะขามเปียกเอาไว้ตัดใส่นิดหน่อย
เลยขวัญใช่ไหม
แต่ไม่เผ็ดหรอก
ทำเหมือนผัดไทยไง
แต่ก็โอเคแล้วล่ะ
เผ็ดมากกว่านี้ไม่นั่นแล้วเอาพอดีแล้ว
พอแล้วนะ
ฮะ
พอแล้ว
พอละ
อ้าวมีใส่เลย
ขั้นตอนนะคะพอเดือดเสร็จแล้วก็ใส่หมี อื
พอไหมไอ้ไอ้ไหม
ม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่าแล้วก็
เออ
มาดูประมาณนะคะ
เอาอีกม้วนหนึ่งไหม
อืม
พอไหมทีนี้
นี่พอละ เหลืออีกอัน
อ่ะมาเลยได้
ได้สองอันเลยเหรอ
เออ
อ่ะพอ
อันนี้พอแล้ว
พอละพอพอ
ตอนนี้เต็มถาดแน่อันนี้
รอให้เส้นนิ่มนะคะ
หาถาดถาดใหญ่
อันนั้นไงหมดแล้วยัง
หมดยางขันนั่นน่ะ นั้นหมดแล้วยังอ่ะ ถ้าหมดแล้วไม่เหลือเชื่อล่ะ
อากาศไหน
พอไหมผัก
ย่าจะอีกไหมล่ะเอาขนาดอีกไหมล่ะ หน่อยไหม
เออหนูว่าเพิ่มกระดาษไหม
มันน้อยพอพอเวลาใส่ไปแล้วมันติด
ได้อีกไหมนะเนี่ย
อืม
ได้อีกป่ะ
เอามาใส่อีกก็ได้เออ
น้องฝนว่าฝนว่ามันยังเหลวอยู่นะ
เออได้อีกกำหนึ่ง ได้อีกกำ
กำหรือสองกรัม
เอามา
สอง
ทีนี้กินไม่หมดแน่
โอ้
หมดโอ้
จะกี่คนเนี่ย
เฉยขวัญเดียว
ที่เหลือไม่
นี่
โอ้โห
เหลือ
ใครนะกรุงเทพยังมาไม่ถึงเลย
โน่นโน่นโน่นน้อง โน่นโน่นโน่น
คนกรุงเทพยังมาไม่ถึงเลย
ทางโน้นเนี่ยยืนเล็งเล็งอยู่
อันนั้นแค่ชิม
ผักเติมแล้วใช่ไหมผัก
เต็มแล้ว สงสงสงเอาแห้งๆอืม
นะ เผ็ด
รอก่อนลูก
กินไม่ได้หรอกหนูน่ะกินไม่ได้
เออน้องโพกินไม่ได้
เอาลืมไปเลย
ไปกินหมูทอดไปกินหมูทอด
เออกินข้าวกับหมูทอดเอา
จะผัดให้จานนึงก็กลัวไม่กิน
กินก็
แม่ น้ำมาแม่
น้ำหนึ่งขวดมาม่าหนึ่งห่อปลากระป๋องหนึ่งกระป๋อง
เออเออเออเกี่ยวหนึ่ง
ไปหลักโคเลยค่ะ
กำลังคือข้าเองยังกินไม่ยัง
จะเอามา
เออเดี๋ยวมากินเลยมาเมื่อไหร่
เอาเลยใส่เลยผัก
ใส่ผักลงไปนะคะ
อ่ะเออ
ใช่ละมัน โรงแรมราชสัตว์บุรีรัมย์
ไปโคราชเขากำลังมาถึงน้องจิกน้องปุยเขาบอกเดี๋ยวเขาจะมากินผัดหมี่ที่แม่แก้ว
ใครล่ะนะคะ
ใคร น้ำพริก
อ๋อ
เขาบอกว่า
โอเคมาทันเวลา
บอกว่าถ้าหมดถ้าหมดแล้วให้ถ้ากินหมดก่อนก็ให้
ตักไว้ให้เนี่ยตักไว้
รีบผัดให้ใหม่
นะพี่จ๋า
ให้
ผมว่าจะผัดให้มีกระทะรอบสามนะเนี่ย
เออ
จะเหลือไหม
แม่ครัวจะได้กลับบาท
แม่ครัวไม่อยู่ก็เลย
จ้าเธอก็พากันตามกันยังใหญ่โผด
ใครสาม
บอกกับของ
สำหรับ ถุงยางชีพนี่
จ้า
อ๋อคิดว่าคนก็นี่ไปตามอะไรมา
จ้ามามา
พอแล้วย่า
โอ
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
้กระทะนี้น่าจะแน่นด้วย
ก่อนปิดไฟ
เออทำให้เส้นมันนั่นหมด
อ่านะคะวันนี้มาดูผัดหมี่โคราชแบบแท้ๆนะคะ น่ากินไหม
น่ากินค่ะ
น่ากินไหม น่ากินไหม ดูแม่ครัวของเรา นี่
ดูคนรอคิวกินไหมคะ
ดูคนรอคิวรอกิน รอกิน
เอาตักอย่างนี้แหละ
น่ากินมาก
เดี๋ยวมันก็แห้ง
อ่า
อ
ปิดไฟก่อืน
ม
แบบนี้นะ
ก็ตักออกก่อน
น่ากินมากค่ะ
อืม โอเคเลยใช่ไหม โอเคตรงไหน
ก็ตะหลิว
มัง
อ่ะ
ทานหมดไหมคะ
อ่ะก็ไป
เอาตะปูนึงกับมีบ่อเลยสามร้อยนี่
ได้หนึ่ง ถาดใหญ่นะคะเรียบร้อ้ย
อ้าวเรียบร้อย โอ ฝีมือแม่ครัวค่ะ
โอ้โห
น้ำใส่ก่อนข้าวอ่ะ
สุดยอด <laughs> น่ากินมากค่ะ
อ่ามา
แค่ผีไม้ก็เลยนะ
ฮะ
แค่ผีไม้ก็เลยนะ
กราบกราบถึงกราบขับผักกับพาแม่ไปหาหลับของยังฉีดเนี่ย แกก็รีบกลัวเขาจะหมดก่อน
อ๋อ